ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amotor มีสินค้าใหม่เข้ามารีวิวอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น Honda Steed หกร้อย นะครับ ทะเบียนแท้ครับ เลขคอ เอ็น ซี ยี่สิบเอ็ด เลขเครื่อง พี ดี ศูนย์หก อี ครับ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ มาจากชุดบนเลยครับ แผงคอ easy rider ครับ แผงคอเบน ชุดบนเงาเงาครับ หางสีสวยๆครับ โครเมียมเงาเงา ไล่มาข้างหลังครับ เป็นยางล้อโตครับ ขอบ สองร้อยสี่สิบ ครับ แถมด้วยดิสเบรกหลังครับผม ฝั่งนี้เป็นครอบแข้งแนว harlay ครับผม เกียร์โยงแต่งครับผม ยางหน้าหลังดอกเหลือๆเลยครับผม มาฟังเสียงกันเลยครับ กดแช่ครับ สวยๆใสๆกิ๊บๆอย่างนี้ช้าไม่ได้แล้วครับผม รีบโทรเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ